เจอกันกับบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก น้ำก็กำลังขัง กำลังมี กะเป็นอะไรเนาะพี่น้อง ฝนตกบ่ FC แต่ละจังหวัดก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้นี่บุรีรัมย์นี่ เอ้ย ไม่ใช่บุรีรัมย์เนาะ <laughs> มุกดาหารพี่น้อง มุกดาหารปีนี้นี่ฝนดี คือจั่งแปลงนี่ก็หากะหยอดได้เดือนนิดๆ น้ำก็เริ่มมีแล้วแหละพี่น้อง น้ำเริ่มมี ฝนตกมื้อนี้ปั๊บก็บักอย่างแฮงเลย ก็น้ำก็มา นี่ เห็นบ่ คือข้าวนี่พี่น้อง ถ้าหลังจากเราหยอดไปแล้วนี่ 1 เดือนเนี่ย ถ้าน้ำมันมีเนี่ย เห็นบ่ ข้อดีของมันก็คือเนี่ย น้ำมันจะช่วย เขาเรียกว่าอะไร น้ำมันจะท่วมหน้าดิน แล้วมันก็จะท่วมวัชพืชที่ไอ้ต้นเล็กๆ พวกเนี้ย มันก็จะ เขาเรียกว่าจะช่วย มันเป็นเรื่องดีเลยพี่น้อง มันจะดีสำหรับการควบคุมวัชพืช เห็นบ่ เนี่ย คือมัน เขาเรียกว่า มันสิพอดีนะพี่น้อง หว่านข้าวเสร็จได้ 1 เดือนปั๊บเนี่ย ถ้าน้ำมา หรือว่าถ้าสามารถเอาน้ำเข้าได้ มันจะเป็นเรื่องดี มันจะช่วย เขาเรียกว่ามันจะช่วยลดในเรื่องของวัชพืช โดยส่วนมากอะเนาะ โดยส่วนมากนี่ก็คือ หลักการควบคุมวัชพืชที่ดีก็คือที่ปลอดสารพิษ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าก็คือน้ำนี่แหละพี่น้องสำคัญ น้ำสำคัญมากเลย ถึงจะฉีดยาฆ่าหญ้าไป แต่สุดท้ายแล้วนี่ น้ำมันแห้งนี่ หญ้ามันก็ขึ้นคือเก่า เพราะฉะนั้นนี่ การแก้ปัญหาวัชพืชโดยที่ เขาเรียกว่า โดยที่มีผลดีที่สุด วิธีการที่ดีที่สุดก็คือต้องขังน้ำอะแหละพี่น้อง มันไม่มีอะไรที่จะทนน้ำได้หรอก แม่นบ่ล่ะ ขนาดไฟว่าฮ้อนๆ ก็เอาน้ำสาดใส่มันก็ยังดับเนาะ นับประสาอะไรเกี่ยวกับหญ้าเนาะ หญ้าหรือวัชพืชนี่ ถ้าเราขังน้ำไว้ได้นี่ ตายเบิดพี่น้อง ตายเบิด บ่เหลือ กะนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง เข้าเรื่องกันเลย ก็คือ FC เพิ่นถามมา บอกว่า หว่านปุ๋ยเนี่ย หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ย ฝนตกเพิ่นว่า มันจะมีผลอิหยังบ่ ข้าวมันจะได้กินปุ๋ยไหม ก็คือเขาก็ไม่ได้บอกละเอียดนะเนาะว่า บอกแต่ว่าหว่านปุ๋ยเสร็จ หว่านปุ๋ยเสร็จเนี่ย ฝนตก แต่เขาไม่ได้ลงรายละเอียดว่าหว่านปุ๋ยเสร็จได้ 2 วัน 3 วัน บอกแต่ว่าหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยแล้วนี่ฝนตกมาเนี่ย ปุ๋ยจะไปกับน้ำไหม ข้าวจะได้กินปุ๋ยไหม แปลงนี้ก็ โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง แปลงนี้นี่ถ้าข้าวได้ประมาณ 1 เดือนแบบเนี้ย 1 เดือนนิดๆ แบบเนี้ย แล้วน้ำขังท่วมแบบนี้นะ โอ้ย ผมบอกเลยว่าวัชพืชนี่บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง ถ้าน้ำมันท่วมได้แบบนี้เนี่ย ถ้าแบบเนี้ย ข้าวมันแบบนี้ได้นี่ อันนี้มันเป็นแปลงนาหยอดเนาะ อันนี้เป็นแปลงนาหยอด ฝนตกมานี่น้ำมันจะท่วมผิวดินเลย ข้าวมันได้เดือนนิดๆ แบบนี้นะ ถามว่าใส่ปุ๋ยได้ไหม ใส่ปุ๋ยได้เลยพี่น้อง เร่งการเจริญเติบโตเลย พูดถึงว่านะเนาะ ก็คือถ้าข้าวมันห่างไปก็คือว่าแหละ วัชพืชมันขึ้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย การใส่ปุ๋ยนี่เราต้องดูข้าวเป็นหลักอะไรพี่น้อง ถ้าข้าวมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าสมมุติถ้าแบบเนี้ย เราอยากเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าว เพื่อให้ข้าวนี่มันขึ้นมาคลุมช่องว่างพวกเนี้ย แต่ก็อย่างว่าเนาะ คือมันต้องดูอีกแหละว่า ถ้าน้ำมันไม่แห้งเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องรีบใส่ก็ได้ เพราะว่าคือระยะเวลามันยังเหลืออีกหลายเดือนพี่น้อง 2 เดือน 3 เดือน กรกฎาสิงหานู่นตั้ง 2 เดือน แม่นบ่ หรือว่าถ้าจะใส่ก็ใส่บางๆ ได้พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว โอ้ย แฮ่งเว้าแฮ่งลามไปทั่วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอบคำถาม FC เลยแล้วกัน <laughs> ตอบคำถาม FC เลยแล้วกันว่า หว่านปุ๋ยเสร็จเนี่ย แล้วฝนตกมา ปุ๋ยมันจะไปกับน้ำบ่ คำตอบก็คือพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเราหว่านวันนี้ แล้วตอนเย็นฝนตกเนี่ย ยังไงยังไงปุ๋ยก็ไปพี่น้อง ปุ๋ยก็ไป ส่วนปุ๋ยจะไปมากไปน้อยเนี่ย มันก็อยู่ที่ระยะเวลา สมมุติว่าเราหว่านปุ๋ยไปแล้วเนี่ย 3 วัน 4 วันแบบเนี้ย แล้วฝนตกมาน้ำท่วมน้ำไหลนี่ ปุ๋ยมันก็อาจจะไปน้อยหน่อย แต่หว่านเสร็จปุ๊บเนี่ย วันนี้ พรุ่งนี้ฝนตกมาแบบนี้ มันก็อาจจะไปเยอะหน่อย แต่มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ว่าไอ้น้ำฝนเนี่ยมันจะชะล้างไปสักแค่ไหนนะเนาะ เพราะว่าคือหลักการเนี่ยพี่น้อง ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยเคมีเนี่ย คือมันจะอยู่ได้ประมาณสัก เอ้ย ไม่ใช่อยู่ได้ คือพวกข้าวเนี่ยมันจะดูดซึมปุ๋ยไปใช้เนี่ย ก็ประมาณสัก 2-3 วันพี่น้อง 2-3 มื้อเนี่ยมันสิ คือข้าวมันจะเอาไปใช้ คือหว่านวันนี้เนี่ย หว่านวันนี้เนี่ย พรุ่งนี้มันก็เอาไปใช้แล้ว แต่ถามว่าหว่านวันนี้ปั๊บเนี่ย มันจะได้กินวันนี้เลยไหม มันก็ยังไม่ได้กินดอกพี่น้อง มันก็เริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มจะดูดซึม ส่วนจะนำไปใช้เนี่ย มันก็อีกประมาณสัก 2-3 วันพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ปุ๋ยเนี่ย สมมุติว่าเราหว่านลงไปเนี่ย ไม่ใช่หว่านวันนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้มันจะเขียวเลยพี่น้อง ประมาณ 2-3 มื้อพุ้นมันจั่งจะเริ่มเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ย FC ที่ถามมาบอกว่าหว่านปุ๋ยเสร็จเนี่ย ฝนตกน้ำไหลเนี่ย ปุ๋ยมันจะไปกับน้ำไหม มันไปอยู่แล้วพี่น้อง มันไปอยู่แล้ว ส่วนจะไปมากไปน้อยนี่ มันก็อยู่ที่แปลงนาเรา ถ้าสมมุติว่าแปลงนาเราน้ำมันไม่ได้ไหลไปไหนเนี่ย เราปิดกั้นคันนาไว้อย่างดีเนี่ย มันก็อาจจะไม่ไหลไปไหน ถามว่ามันมีการระเหิดระเหยเจือจางไหม มันก็มีการระเหิดระเหยเจือจางเป็นธรรมดาพี่น้อง ปุ๋ยเคมีมันก็มีระเหยไปกับอากาศ ระเหยไปกับน้ำ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา มันต้องดูที่หน้างานอีกแหละพี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างนี่คือหลักการนะพี่น้อง หลักการของข้าวเนี่ย เวลามันจะเอาปุ๋ยไปใช้เนี่ย คือมันต้อง เขาเรียกมันเป็นระบบหมุนเวียนพี่น้อง เป็นระบบหมุนเวียนเหมือนคนนี่แหละ คนเราก็กินเข้าไป ย่อยเสร็จปุ๊บ ก็เอาไปบำรุงร่างกาย พอเอาไปบำรุงร่างกายเสร็จ ก็ต้องขับถ่ายออก แม่นบ่ มันเป็นระบบหมุนวนพี่น้อง มันไม่ใช่ว่ากินเข้าไปแล้วนี่ มันจะอยู่กับเราตลอดไป มันบ่แม่นพี่น้อง ระบบของการกินปุ๋ยของข้าวก็เหมือนกัน มันก็ต้องมีการดูดปุ๋ย ดูดปุ๋ยเสร็จก็ส่งขึ้นไปทางใบ แม่นบ่ สังเคราะห์แสงเสร็จก็เอามากระจาย เสร็จปุ๊บก็คายน้ำ คายน้ำก็คือคาย เขาเรียกว่าเป็นระบบหมุนเวียนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าน้ำเนี่ย มันจะเป็นตัวลำเลียงปุ๋ย หรือว่าสารอาหาร ธาตุอาหารขึ้นไปในลำต้น แล้วก็ไปสังเคราะห์แสงทางใบเสร็จปุ๊บ สังเคราะห์แสงเสร็จก็มีการคายน้ำออกมา เห็นบ่ มันจึงเป็นระบบหมุนวนพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่จะคายน้ำได้ ข้าวหรือว่าพืชจะกินปุ๋ยได้เนี่ย มันก็ต้องมีการสังเคราะห์แสง มันก็ต้องมีแสงแดด เพราะฉะนั้นน่ะ ผมจึงแนะนำว่าถ้าใครจะใส่ปุ๋ยนี่พี่น้อง ช่วงเวลาที่เหมาะสม คือว่าง่ายๆคือลดการสูญเสียของปุ๋ยให้น้อยที่สุดเนี่ย ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือต้องใส่ในช่วงที่ เขาเรียกว่าวันนั้นน่ะ ไม่ได้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีแดดจัดๆ ท้องฟ้าโล่งโปร่ง ใส่แบบนั้นเนี่ย ข้าวมันจะกินปุ๋ยได้รวดเร็วพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเกิดการสังเคราะห์แสงไง มันเกิดระบบการเผาผลาญ มันเกิดระบบการ เขาเรียกว่าหมุนเวียน พี่น้องถ้าใครไปใส่ในช่วงที่ฟ้าครึ้มฝนตกเนี่ย ผมบอกเลยว่าพืชเนี่ย มันจะกินปุ๋ยได้ไม่เต็มที่ เพราะอะไร เพราะว่ามันสังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่ไงพี่น้อง มันก็เลยทำให้มีการเกิดการสูญเสียปุ๋ยมาก เกิดการระเหิดระเหยปุ๋ยมาก โดยที่ข้าวหรือว่าพืชเนี่ยยังไม่ได้กินเลย เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง ก่อนที่เฮาสิใส่ปุ๋ยเนี่ย เราต้องเบิ่งพยากรณ์อากาศนำพี่น้อง ดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าด้วยประมาณสัก 2 3 4 วัน อย่างเช่นเราจะใส่ปุ๋ยวันเนี้ย เฮาก็ต้องเบิ่งว่ามื้ออื่นมื้อฮือ หรือว่ามื้อถัดไป 3-4 วันเนี่ย คือฝนจะต้องไม่ตกพี่น้อง เพื่ออะไร เพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยเกิด การหมุนเวียนในระบบสังเคราะห์แสง ระบบการหาอาหารหาปุ๋ยเนี่ยได้เต็มที่ อันนี้ก็ช่วยได้เด้พี่น้อง ช่วยได้ คือไม่ใช่ว่าสะดวกตอนไหนก็ใส่ตอนนั้น มันบ่แม่นพี่น้อง คือเห็นบ่ บางคนหรือว่าหลายคนน่ะพลาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศ อยากใส่ตอนไหนก็ใส่ตอนนั้น เดี๋ยวมันเขียวเอง เดี๋ยวมันกินเอง แม่นพี่น้อง เดี๋ยวมันเขียวเอง เดี๋ยวมันกินเอง แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูช่วงจังหวะ เพื่อให้ข้าว เพื่อให้พืชเนี่ยมันได้กินปุ๋ยเต็มที่ มันว่าง่ายๆ คือให้มันได้ประโยชน์เต็มที่นั่นแหละ ก็คงสิเข้าใจเนาะ ว่าใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย ฝนตกมาเนี่ย น้ำมันจะไปกับปุ๋ยไหม ไปแน่นอนพี่น้อง ไปแน่นอน ส่วนจะไปมากไปน้อยนะอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยนี่ต้องปิดกั้นคันนาดีๆ ใส่ปุ๋ยให้ปิดกั้นคันนาดีๆ อย่าให้น้ำเยอะจนเกินไป น้ำน้อยเกินไปมันก็เกิดการเข้มข้นของปุ๋ยอีก มันเฮ็ดให้ข้าวตายอีกก็มีเด้พี่น้อง โพดปุ๋ยก็มี เพราะฉะนั้นนี่สำคัญพี่น้อง ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยเนี่ย ไม่ว่าจะพืชอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือต้องทำความสะอาดปิดกั้นคันนา อย่าให้น้ำเข้า อย่าให้น้ำออก ให้มันประมาณ คือหลังจากใส่ปุ๋ยเนี่ยประมาณ 3 ถึง 4 วันเนี่ย คือน้ำจะต้องไม่ไหลเข้า แล้วก็จะต้องไม่ไหลออกเด้ มันจะดีพี่น้อง เพราะว่า 3-4 วันเนี่ยคือข้าวมันก็จะได้กินปุ๋ยดูดปุ๋ยอะไรเต็มที่ สำคัญนะพี่น้อง จะต้องไม่มีฝน ฟ้าจะต้องไม่ครึ้ม ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟังสำหรับ <coughs> FC ที่ถามมาบอกว่าใส่ปุ๋ยเสร็จ <coughs> แล้วฝนตก ปุ๋ยมันสิไปกับน้ำบ่ ไปแน่นอน ย้ำอีกทีหนึ่ง ไปแน่นอน ส่วนจะไปมากไปน้อย อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน สวัสดีครับผม